เมื่อกี้เราได้ไปเก็บศพของเลนนี่แล้วนะครับ เราก็มาที่หอของเซลวิสเลยนะครับ เรามาดูซิว่าลูกน้องเป็นยังไงกันบ้าง เราจะเห็นศพของเซลวิสนะฮะ แล้วก็ดูท่าทางจะได้กระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะได้ชุดนะ นี่คือกระดิ่งเซลวิสนะครับ แล้วก็ชุดของเขานะ4ชิ้นได้หมวกได้เสื้อนะครับ แล้วก็ได้ถุงมือนะครับ แล้วก็ได้ กางเกงนะครับจะมาลองใส่กันดูเลยนะครับ เหมือนหน้ากากนี้นะครับ มันจะคล้ายกับหน้ากากที่เราได้ที่หอคอยนะ เป็นหน้ากากที่ถูกปิดหูปิดตาปิดจมูกแสดงความซื่อสัตย์ที่ไม่พูดปดอะไรนะครับ เซลูวิสเองก็น่าจะเป็นผู้ที่ ถูกใส่หน้ากากนั้นเช่นกันนะฮะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับ เห็นไหมฮะ คล้ายกันมากๆนะครับ น่าจะเป็นผู้รู้เห็นด้วยแล้วตอนนี้ก็ตายไปแล้วฮะ ไม่รู้ใครฆ่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้เข้าไปที่นั่นนะ แล้วก็ไปเจอกับองครักษ์ระดับ พระเจ้านะ God Skin นะครับ แล้วคนที่สั่งมานะก็น่าจะเป็นระดับพระเจ้าเช่นกันนะ แล้วก็ฆ่าพวกนี้ได้นะครับ ฆ่าเซลูวิสได้นี่ไม่ธรรมดานะ เพราะเซลูวิสนี่ ชุดเครื่องเกาะชุดเกาะของเขาเนี่ยจะเป็นสายเวท แล้วก็ยังจะผสมกับสเต็งเข้าไปด้วยนะครับ สายถึกทนนั่นเอง เห็นจากน้ำหนักนะฮะ แล้วก็ค่าพลังที่เพิ่มนะครับ แล้วก็เรายังได้อีก2 summon นะครับ นั่นคือหุ่นเชิดเทโรนีน่านะฮะ หญิงร่างทรงองคุลีนะครับ หนึ่งในหุ่นเชิดของเซลูวิสนะฮะ อัญเชิญร่างวิญญาณ หญิงร่างทรงองคุลีร่างวิญญาณ ที่ไม่พบผู้มัวหมองที่ตนควรชี้นำนะครับ นอกจากมีมนตราฟื้นฟูแล้วยังสามารถ ใช้ไหน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้อีกด้วย ยังเป็นคนที่สงบเสงี่ยมตั้งแต่ต้นกำเนิดจึงไม่เหมาะสำหรับการต่อสู้การเข้าไฟนะฮะ หญิงร่างทรงไร้ผู้มัวหมอง ผู้มัวหมอง ไร้หญิงร่างทรง แต่ทว่าการชี้นำกลับไม่มีเชื่อมต่อกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหุ่นเชิดบุรุษไหนะครับ หนึ่งในหุ่นเชิดของเซลูวิสนะอัญเชิญร่างวิญญาณบุรุษไหนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหุ่นเชิด หรือว่า summon สายแทงนะดูจากแนวแล้ว ร่างวิญญาณของบุรุษที่ต้องการกลายร่างเนื้อ ในไหมีชีวิตนะเป็นผู้เชี่ยวชาญไหขว้างไหได้หลายประเภทเนี่ยครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นไหนักรบนะฮะเคยประกาศแก่ชายผู้ไร้นามนะ จะให้เจ้าเป็นเนื้อในนั้นยังเร็วเกินไปจงพยายามแล้วสักวันข้าจะกลับมารับเจ้าไปเองนะครับ และนี่ก็ด้านบนนะฮะก็จะมีหินแห่งความทรงจำนะครับ ช่วยเพิ่มความทรงจำนะฮะช่องคาถาของเราช่องมนตรานะครับ ช่องคาถาและมนตรานะให้มีมากขึ้นเดี๋ยวเราจะไปตีบวกเขากันนะครับแล้วเรามาดูซิว่าเขาอยู่ในระดับไหนนะฮะ summon ที่เราได้มานะครับแล้วก็เอากระดิ่งไปให้ใหญ่แก่เลสเบี้ยนด้วยนะครับ เปิดไฟนิดนึงนะ ได้ของค่อนข้างเยอะนะครับคลิปนี้ แล้วก็ สิ่งที่จะได้มานะครับนั่นก็คือ อ๋อแล้วเมื่อกี้เราได้คาถาด้วยนะครับ หนึ่งในคาถาแห่งราชวงศ์คาเลียนะสร้างวงล้อมด้วยดาบหินจรัสพลังเวทจำนวนมากนะครับนี่ก็คือ ดาบหินจรัสพุ่งเข้าหาศัตรูระยะใกล้โดยอัตโนมัติสามารถใช้ได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดเดินนะคาถาดาบหินจรัสของอัศวินจอมเวทเป็นคาถาระดับสูงนะครับเราจะซื้อมานะแล้วก็หนึ่งในคาถาราชวงศ์คาเลียนั่นคือสนองคุณคาเลียนะครับ ปัดคาถาขจัดคาถาและมนตรานำพลังนั้นมาใช้เป็นดาบจรัสนะเพื่อพลิกกลับมาโจมตีวิชาลับที่ราชวงศ์คาเลียเตรียมเอาไว้รับมือกับวิทยาลัยจันทา กับดาราสักวันหนึ่งก็ต้องแยกทางกันอยู่ดีนะฮะเรียกว่าพอสองคนพอแตกแยกกันปุ๊บก็เตรียมคาถาไล่ตีกันเลยเลนนาล่ากับเลนล่าอะไรเงี้ย แล้วก็อีกหนึ่งนะฮะเป็น คาถาน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งหินจรัสนะฮะคาถาที่ได้จาก คาถาที่แม่มดหิมะชาลาใช้ ปล่อยมวลพลังเวทเยือกเย็นจากหินจรัส บนคาถาใช้ได้โดยไม่ต้องหยุดเดินใช้ได้ต่อเนื่องด้วยฮะว่ากันว่าแม่มดชลาสอนให้เลนนี่ในวัยเยาว์นะได้รู้จักคาถาเย็นเยือกและ นำความกลัวของจันดับนะเรียกว่าให้จันกลัว และต่อมาก็เป็นหมอกน้ำแข็งคาถาที่แม่มดหิมะชราใช้ปล่อยหมอกเย็นเหยียดออกไปต้านด้านหน้านะฮะสามารถใช้ได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดเดิน หากช้าจะปล่อยได้กว้างขึ้นเท่านั้นเองนะว่ากันว่าแม่มดชราสอนให้เลนนี่ในวัยเยาว์นะและนี่เดี๋ยวเราจะมาตีบวกนะครับตีบวก summon ของเราแล้วเราไป test กันนะครับ จะตีบวกไว้พอสมควรนะฮะ ไม่โหดจนเกินไปเพราะเราจะไป test ที่หน้าด่านเหมือนเดิมนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่า summon ตัวไหนที่มันจะเจ๋งที่สุดนะฮะเราจะได้ไปลงทุนกับมันเยอะๆนะครับนี่นะฮะอยู่ใน คลาสนี้เลยนะครับคลาสระดับล่างสุดนะฮะแต่เป็น คลาสที่เจ๋งนะเจ๋งเกือบที่สุดนะครับ อยู่ล่างไม่ได้กลากนะครับแค่เรียงลำดับจากห่วยบนข้างล่างเจ๋งเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็จะขอตีบวกนะครับ
You know how to lay out your arms.
ตีบวกบางอย่างนะฮะเดี๋ยวดูสิ ตอนนี้ของเราเยอะมากนะเดี๋ยวขอตีบวกนี้นะครับ สรพิษนะใช้บ่อยมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่หน้าด่านนะ ไป test ของกัน เราจะเตรียมความทรงจำนะครับ จะ test ทั้ง 4 ชิ้นนะที่ได้มา ก็จะมี นี่เลยฮะ สนองคุณคาเลียนะครับ หมอกน้ำแข็งนะ สนองคุณคาเลียนี่ต้องไปใช้ กับอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี สอนน้ำแข็งนะนี่ สอนน้ำแข็ง เจ๋งๆสองคุณนะครับ แล้วก็ดาบนะ ดาบเยอะๆวงแหวนคาเรียนะครับ ก็คือพวกนี้น่าจะแตกมาจากคาเรียใช่ไหมครับ แล้วก็มาตั้งเองนะก็จะเป็นสำนักเลนนี่ครับสำนักน้ำแข็ง แล้วก็เลนนาล่านะครับ เป็นสำนัก ผลึก เดี๋ยวจะมาเริ่ม test ตัวนี้กันเลยฮะ เป็นสายแทงนะครับ โหแทงแบบว่าไม่ต้องมีเกราะฮะ ถ้าเกิดใส่เกราะนี่จะเป็นยังไงเนี่ย อูท่าทางน้องจะแข็งแรงมากฮะ แค่ ต้มเป็นไงเล่ายางโหดนะปลาขี้ด้วย นี่จ้าโอ้โหปลาไฟฟ้าด้วย สามไหเข้าไปแล้วนะครับ เอ้า จะปลาอะไรต่อ ปลามันเอาปลาไม่โดนนะเอาปลาไฟด้วยนะโอ้โหหลายธาตุเลยโคตรเจ๋งอ่ะ ปลาโอ้ปลาพิษนะ ปลาอะไรอีกโอ้โห มันไม่ใช่ไฟมันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะ เอาไงพี่ โอ้โหโดนขี้แล้วโอ้โหไฟเนี่ยโคตรตายเลยโคตรโหดอ่ะ โอ้เป็นซัมมอนที่โคตรเจ๋งฮะ ผมบอกเลยสายฟ้านะสัตว์เข้าไปแล้วถึกด้วยนะดูจากโอ้โห น้ำแข็งเป็นวงกว้างปลาขี้ต่อ ถึกมากอยู่ในวงด้วย ผมจะปล่อยเขานะครับให้เขาไปสู้ รู้สึกโดน damage ที10 กว่าเองนะครับแล้วก็ไม่เซง่ายๆนะ โอ้โห เป็นจุง โอ้โห โอ้โห ผมจะไม่ฆ่านะครับจะปล่อยเขาจัดการเองสายฟ้าฟาดไปที่ไฟนะฮะโอ้โหเขาบอกเลยว่าเป็น summon ที่น่าใช้มากๆนะครับ เฮ้ยว่าไงนายลงมาเดนายมาเจอกับนักปาขี้ของเรา นั่นคือโอ้โหภาพวิญญาณให้พลังมา เอ้ยนายก็ควรจะหาชุดดีๆใส่เราจะได้น่าเชื่อถือกว่านี้ นายน่าจะใส่กางเกงที่ดีกว่านี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนนะครับ จะไปเติมพลังนะแล้วเราจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นน่าจะเป็นสายเวทนะฮะ summon สายเวทออกมา summon ที่มีคนแทงสามารถเพิ่มพลังให้เราได้ เดี๋ยวเราไปเรียกศัตรูมาให้นะเชีย ว่าไงน้องเจ้าเดิมแต่แล้วแต่ซ้ำปากโอ้ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ คราวนี้ก็ เติมพลังนะเติมพลังตัวเองโอ้ ปลาอะไรไม่รู้เติมพลังตัวเองนะโอ้เติมพลังบ่อยมากฮะ มากกว่า summon อีกตัวหนึ่งโอ้ work แต่ระยะ รัศมีการเติมพลังผมไม่ทราบนะว่าจะไกลทั้ง map หรือเปล่านะครับหรือว่าแค่นี้ นี่เป็น summon ใช้เติมพลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะฮะ ข้อท้อ ขอใส่ก่อน ใส่อันนี้ไปแล้วกันนะครับ เราจะใช้ สเก็ตน้ำแข็งนะ ลิงแสงน้ำแข็งขนาดใหญ่ เดี๋ยวขอไปเรียกเพื่อนกันนะ อ๋อ ซะงั้น ซะงั้นซะงั้น โอเค เราเริ่มจากหมอกก่อนเลยนะของสวยๆฟิงมาดูดิมันใช้ยังไงนะครับ ฟิง ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ว่าไงนายเคยเจอไหม ไอตดเย็นๆอ๋อ นายเดินเข้ามาในไอตดเย็นๆได้เลย เหมือนกับว่าโดนทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่โดนต่อด้วย พี่กันหนาวได้แล้วเหรอพี่อ๋อแต่ว่าไอหนาวยังคุมอยู่ที่ตัวทหารนะครับ ก็ตราบใดที่ไอหมอกยังอยู่ในตัวนะเหมือนพลังลับเขาลดอยู่นะ แล้วเราก็สามารถทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเรียกเข้ามาโดนอีกทีนึงเมื่อไอหมอกหมดแล้ว แฟบนะฮะโดนอีกแล้ว อ๋อโอเคเอาไว้ลดพลังลับนะครับ เมื่อเขาโดนไอหมอกฮะก็จะมี เจ็บเล็กน้อยนะครับแล้วก็พลังลับลดลงนะครับและยังคง มีไอหมอกติดอยู่ที่ตัวอยู่นะครับทำให้เราไปตีได้ damage มากขึ้นนะฮะ อันนี้ไปสนองคุณคาเรียโอ้พอดีไม่ได้ใส่ของมานะครับ เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะนี่ก็คือ รูปแบบของสนองคุณคาเรียนะครับ คราวนี้เราจะมาดาบคาเรียนะแม่เจ้าดาบโคตรเยอะกี่อันเนี่ย นี่เป็นไงเรา9 อันนะโอ้โห จวบ เราหมด เติมแล้วโอ้ยไม่เจ้าโอ้ยไม่ย้อย ยังไงน้องว่าไงน้องมีโล่น้องเหรอโอ้ เป็นไงเรา เป็นไงเราน้อง เซลูวิสผู้ทรงติดปากผูกปิดปากนะฟลม ฟอบฟอบโอ้โหฟรอบ เรียบร้อยครับ นี่ขนาดหัวหน้านะเนี่ย ว่าไงนาย เรียบร้อยครับต่อไปเป็นสอนน้ำแข็งนะฮะ จุดเยือกแข็ง ฟับ จะยิงขนาดมีโล่นี่ละ เอ้ย โอ้โห มีโล่นี่เกือบตายนะครับแสดงว่ามันทะลุนะ ดีกว่าสอนจลัดนะครับสอนจลัดนี่ มันยังไม่เข้านะครับ ระยะก็ปกติ เดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่มนะครับ ไปรีก่อน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้คือเทสระยะไกลนะฮะ ดูสิว่าระยะใช้งานได้แค่ไหนนะฮะ แล้วเหมือนกับว่าเขาจะกิน SP น้อยกว่าสอนจลัดใหญ่นะครับ แล้วก็ให้ damage ที่ดีกว่า แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe นะด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเก็บชุดของเลนนี่นะครับ เลนนี่แล้วก็ของบางอย่างนะฮะ ที่เรียกว่าทำ quest นี้ทีหนึ่งเนี่ยของเยอะเยอะไปหมดเลยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ